So, inky moves. Snail and spider. How do you write stick?
พอมาเรียนที่บ้านนะคะเขาก็พูดภาษาอังกฤษออกมาตลอด
และยิ่งเป็นคอร์สออนไลน์สามารถทบทวนได้ตลอดเวลา
ได้ทบทวนอย่างต่อเนื่อง
ลูกเราจะสามารถพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษของน้องได้เทียบเคียงกับเด็กเจ้าของภาษา
เห็นแล้วค่ะว่ามันได้ผลจริงๆ
ว้าว
Wow! What's this? I like the color.
คุณพ่อโตะนะครับ
ชื่อแม่พัดนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องมีอุค่ะ น้องอายุ 6 ขวบค่ะ
Snail and the spider.
พื้นฐานภาษาอังกฤษของน้องค่อนข้างดี แต่มีปัญหาเรื่องอ่านและการสะกดคำที่เลือกมาเรียน Phonics First Online หนึ่งเลยคือเรื่องความสะดวกไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องประสบปัญหารถติดเราอยากจะเรียนที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถเปิดให้ลูกเรียนได้เลย
And do you remember what caught the dog's attention?
Snake!
That's right, and hissing.
คุณแม่เลือกให้น้องเรียน 2 คอร์สเลยค่ะ คอร์สแรกเป็นคอร์ส phonics เพราะว่าจะได้ช่วยเรื่องการอ่านการเขียนการสะกดคำของเขา อีกคอร์สหนึ่งที่คุณแม่เลือกก็คือคอร์ส Fairy Tale ค่ะ ได้เรียนผ่านการทำ art นิทานที่คุณครูเล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสนุกสนาน
Bean, dog, two.
The snake is in the grass, the snake is in the grass.
Grass.
We wiggle it around and around.
ทางโรงเรียนนี่มีการคัดเลือกคุณครูเหมือนได้ครูเจ้าของภาษามาสอนให้ลูกเราถึงที่บ้านสำเนียงในการออกเสียงของคุณครูเนี่ยถูกต้องแล้วมันก็ถ่ายทอดมาให้กับลูกเราและที่สำคัญก็คือคุณครูเนี่ยสอนสนุกมากจากการที่เราทำกิจกรรมร่วมกับลูกเนี่ยเราก็รู้เลยว่าลูกเราเนี่ย response กับคุณครูได้ดีสามารถโต้ตอบคุณครูเสมือนเรียนในชั้นเรียนจริง
It was an incy, wincy
Spider.
spider. Can you say stick?
Stick.
Excellent.
พอมาเรียนที่บ้านนะคะได้ใช้ในชีวิตประจำวันเขาก็พูดภาษาอังกฤษออกมาตลอดเลยค่ะคุณแม่ก็รู้สึกว่าเขาชอบมากเพราะว่าเขาจะตอบตามครูให้ความสนใจครูตลอดเวลาค่ะซึ่งคุณแม่คิดว่าแบบตรงนี้ค่ะมันได้ผลจริงๆ
น้องพัฒนาทางด้านการอ่านสะกดคำได้ดีขึ้นออกเสียงได้ตามเจ้าของภาษาคำศัพท์ของน้องเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาก
Can you say sun?
Sun.
Stone.
Stone. Ink. Inky mouse. P pizza.
ภาษาอังกฤษสำหรับยุคปัจจุบันเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับเด็กแล้วการเรียนโฟนิกมันก็พัฒนาเรื่องการพูดการฟังการอ่านเขียนของน้องซึ่งก็จะทำให้น้องเนี่ยมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษและยิ่งเป็นคอร์สออนไลน์สามารถทบทวนได้ตลอดเวลา
ได้ทบทวนอย่างต่อเนื่องซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับน้องแน่ๆค่ะ
Where's the spider? Snail and spider. That's the. How do you write stick?
ว้า
Wow.
ว
What's this? I like the color.
เรียนคอร์สออนไลน์ที่บ้านนะคะมันช่วยเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่บ้านให้เป็นภาษาอังกฤษไปทั้งหมดแล้วลูกได้ซึมซับจริงๆค่ะน้องเขาก็จะมีการเอามาใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆค่ะทำให้คุณแม่รู้ว่าน้องเขาจดจำมาได้จริงๆคุณแม่เชื่อแล้วก็คุณแม่เห็นแล้วค่ะว่ามันได้ผลจริงๆค่ะ
มั่นใจว่าถ้าเกิดได้เรียนโปรแกรมออนไลน์ของ Phonics First Online ต่อเนื่องไปเนี่ยลูกเราจะสามารถพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษของน้องได้เทียบเคียงกับเด็กเจ้าของภาษาครับ